วิธีได้คนที่ใช่ด้วยกระดาษแผ่นเดียว พูดกันง่ายๆก็คือเหมือนกับ list ออกมานะว่าเออเราควรจะมีผู้ชายในอุดมคติยังไงข้อห้ามข้อดี ข้อที่เราจะต้องให้คะแนนไม่ให้คะแนนยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมพูดลงลึก step by step อยู่ในหนังสือเสียงที่ผมทำไปเรียบร้อยแล้ว แต่คลิปนี้นะครับผมจะดึงส่วนนั้นออกมามาเล่าให้คุณฟังและคุณก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกัน อันดับแรกให้คุณนำกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นนะครับเป็น เอ สี่ ก็ได้เนาะมันกำลังพอดีนะครับ แล้วคุณแบ่งหน้าหลังสองหัวข้อ หัวข้ออะไรบ้างครับที่คุณต้องเขียนเพื่อให้ได้ผู้ชายที่คุณต้องการมา หน้าแรกนะเอาเป็นหน้าหนึ่งก็แล้วกันเนาะหน้าที่หนึ่งคุณจะต้องเขียนหัวข้อไปนะครับว่าผู้ชายที่ฉันไม่ต้องการ และก็พลิกไปหน้าหนึ่งเป็นหน้าที่สองผู้ชายที่ฉันต้องการ ก็คือคล้ายๆสลับกันนะครับ แต่ฟังดีๆนะมันไม่ได้แค่สลับกันครับเปิดกลับมาหน้าที่หนึ่งก่อน คุณจะต้องเขียนเป็นหัวข้อเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าสิบแล้วแต่คุณจะเขียนเลย แล้วแต่ list ในความรักในจิตใจคุณนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งผู้ชายที่ ไม่กินเหล้าข้อที่สองผู้ชายที่ไม่สูบบุหรี่ซึ่งไม่ได้ผิดนะครับ ผู้ชายที่กินเหล้าหรือไม่กินเหล้าให้คุณดูแลสุขภาพกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าสามารถเขียนได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าเออกินเหล้าสูบบุหรี่ก็เฉยๆนะที่บ้านฉันก็ทำกันทั้งหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณก็ไม่ต้องเขียน เขียนเฉพาะในสิ่งที่คุณไม่ต้องการและหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดครับ หลายคนอาจจะไปเขียนหน้าสองไงเขียนแต่แบบเออความรักที่ดีหนึ่งผู้ชายจะต้องเป็นคนอบอุ่น เอาใจใส่เป็นคนดีไปวัดทุกวันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ส่วนใหญ่ก็เขียนแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่หน้าที่หนึ่งหลายคนไม่เขียนเว้ยไม่รู้ด้วยอ่ะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วย ผมจะบอกเทคนิคให้ฟังหน้าแรกเป็นหน้าที่สำคัญมากคุณต้องเขียนในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ถามว่าทำไมครับ นั่นคือโลกของคุณแล้วนะครับ กระดาษทั้งสองหน้านี้คือโลกของคุณครับ หน้าแรกเป็นชั้นบรรยากาศที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดคุณมีเกราะป้องกันตั้งแต่ชั้นแรก ผู้ชายที่เจ้าชู้ผู้ชายที่กินเหล้าสูบบุหรี่ที่คุณไม่ต้องการนั่นแหละ เขาก็จะไม่มีโอกาสมาเป็นแฟนคุณ เขาไม่มีโอกาสมาจีบคุณเลย เพราะว่าหน้าที่หนึ่งจำไว้นะครับ กฎก็คือ ตัดทิ้งเลยเว้ย ถ้าผู้ชายที่ตรงกับหนึ่งในสิบข้อของคุณ ตัดทิ้งเลยเว้ย ไม่ว่าเขาจะตรงกับข้อไหนนะครับ ตัดทิ้งทันที ตัดใจเลย อย่าไปเล่น อย่าไปคุย อย่าไปให้เบอร์ อย่าไปติดต่ออีกแล้ว เพราะว่าคุณจะหลงเสน่ห์เขาในเมื่อคุณเปิดโลกบางคนเปิดไง อ๋อ ฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้ แต่ว่า เฮ้ย คนนี้ดูดีดูหล่อจังเลย ทำไมเอาใจใส่เก่งจังเลย ทั้งๆที่คุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้นะครับ แต่คุณก็ยอมเปิดมาให้เขาเข้าสู่หน้าที่สองของคุณได้ สุดท้ายแล้ว ความเจ้าชู้ก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ คุณอาจจะหลงเสน่ห์เขาไปแล้วไง แต่วิธีการของผมก็คือ ตัดตั้งแต่แรกมันง่ายกว่าเว้ย ไปตัดใจตอนหลังเมื่อคุณหลงเสน่ห์เขาไปแล้ว มันตัดยาก ถึงตัดได้ก็ต้องร้องห่มร้องไห้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องตัดตั้งแต่หน้าแรกที่เขาเข้ามาในชีวิตนะครับ เฮ้ยไอ้นี่ฉันรู้แล้วว่าเจ้าชู้ไม่คุยไม่เล่นด้วย คนที่ไม่ใช่ก็ถูกกันออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดคนที่ผ่านหน้าแรกมาเออคือไม่ติดข้อห้ามเลยเว้ย ก็มาสู่หน้าที่สองพอสู่หน้าที่สองคุณอาจจะดูหลายๆคนก็ได้ เช่นอาจจะเข้ามาสิบคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าคุณยอมเปิดให้เขามาในโลกของคุณแค่สามคน ผ่านหน้าแรกมาแล้วไงพอหน้าสองอ่ะสามคนนี้ก็ต้องทำคะแนนกันหน่อยเว้ยว่าเออเป็นคนอบอุ่นไหมเป็นคนดีไหมเป็นคนรักครอบครัวไหม คุณก็ค่อยๆให้คะแนนเขาไปเรื่อยๆนะครับด้วยการคบเป็นเพื่อนก่อนแล้วสุดท้ายคุณก็ค่อยเลือกคนที่คุณตรงใจที่สุดวิธีนี้เป็นวิธีที่คุณได้คนที่ตรงใจแน่นอนต่อให้คุณเลือกหนึ่งในสามนี้อ่ะ ก็ตรงใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาผ่านด่านแรกมาแล้วไงครับดังนั้นนี่คือวิธีการนะครับใช้กระดาษแผ่นเดียวเพื่อดึงดูดให้คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณครับ